เพลงร่วมกันในเช้าวันนี้นะครับ เชื่อว่าทุกคนรอคอยวันอาทิตย์เอเมนไหมครับพี่น้อง เราดีใจที่ได้พบกันทุกๆวันอาทิตย์เอเมนไหมครับ ถึงวันนี้ฝนจะตกแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับที่เราจะเข้ามานมัสการพระเจ้า อาจจะเป็นอุปสรรคแต่เราก็ยังจะมาอยู่ดีเอเมนไหมครับ โอเคครับ ขอให้ เรายืนขึ้นร่วมใจกันอธิษฐานกับพระเจ้าของเรา ร่วมกันครับ ฮาเลลูยา ในพระคัมภีร์บอก พระเยซูทรงตรัสไว้ว่า ผู้ใดที่ แบกภาระหนักเหน็ดเหนื่อย จงเข้ามาหาเรา และท่านทั้งหลายจะหายเหนื่อยเป็นสุข พระเจ้าวันนี้เรา เชื่อในพระคำของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ เราเข้ามาสรรเสริญพระองค์ เข้ามาแสวงหาพระองค์ด้วยหัวใจของเรา ขอให้ชีวิตของเรานั้นได้ อย่างรากลึก และจิตใจของเรานั้นได้เป็นดินดี ที่พระคำของพระองค์นั้นจะตกอยู่ใน จิตใจของเราก็จะเกิดผลด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์ที่ พระองค์นั้นทรง เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ถึงแม้วันเวลาเรา ต้องเจอกับความยากลำบากไม่มีหนทางที่จะไปแต่พระองค์ทรงเป็นแสงสว่างในชีวิตของเราเสมอ เหมือนที่พระองค์เคยบอกว่า แค่เรากลับมาหาพระองค์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอฝากไว้ที่พระองค์ วันนี้ให้เรากลับมาสรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยหัวใจของเรา เอาภาระ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นวางไว้และจะร้องสรรเสริญ พระเจ้าเราด้วยหัวใจของเรา ฮาเลลูยา
หากว่าใครที่ใจเหน็ดเหนื่อย จงกลับมา แบกเรื่องราวมากเกินจะทน จงกลับมา หากความฝันต้องพังทลาย จงกลับมา เมื่อหัวใจวางไว้ให้เรา จะรักษา เข้ามาหา เรา หากไม่รู้จะไปทางใด จงกลับมา ไม่มีใครสักคนเข้าใจ จงกลับมา ต้องผิดหวังกับใครบางคน จงกลับมา มอบหัวใจวางไว้ให้เรา จะรักษา เข้ามาหาเรา สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใหม่ เมื่อไรทางไป เรามีเส้นทาง แค่ไว้วางใจ เราให้ความหวัง เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารออยู่
กลับมาหาพระเจ้าของเรา
หากไม่รู้ต้องไปทางใด จงกลับมา
กลับมาหาพระเจ้าของเรา
ไม่มีใครสักคนเข้าใจ จงกลับมา ต้องผิดหวังเพราะใครบางคน จงกลับมา มอบหัวใจวางไว้ให้เรา จะรักษา เข้ามาหาเรา
พระองค์จะสร้างเราใหม่
สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใหม่ เมื่อไรทางไป เรามีเส้นทาง แค่ไว้วางใจ เราให้ความหวัง เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารออยู่ พอเรารู้จัก เรารู้จะเป็นเช่นไร เมื่อเจ้าร้องไห้ เราพร้อมจะเช็ดน้ำตารีบกลับมา หา เราเฝ้ารอทุกเวลา เพราะจะมีค่า ในสายตาเรา
เพราะเรามีค่าในสายตาพระองค์เสมอ
จะมีค่า ในสายตาเรา สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใหม่ เมื่อไรทางไป เรามีเส้นทาง แค่ไว้วางใจ เราให้ความหวัง เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารออยู่ เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารออยู่ เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารออยู่
เอเมนให้เราเปิดใจพระเจ้ายังเฝ้ารอเราอยู่ทุกๆเวลาเอเมนไหมครับพี่น้อง
เอเมน
พระองค์ทรงเปลี่ยนความเศร้าโศกให้เป็นความหวังในชีวิตของเราเอเมนไหมครับ
เอเมน
เราจะมีความชื่นชมยินดีที่เราได้อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เอเมนไหมครับพี่น้อง
เอเมน
ให้เราร้องเพลงนี้สรรเสริญพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีนะครับ ใจที่เคยแตกสลายพระเจ้าจะเยียวยาทุกอย่างเพราะพระองค์ทรงแสนดีให้เราร้องชื่นชมพระเจ้าด้วยสุดกำลังสุดหัวใจของเรา เอเมน
ทรงเปลี่ยนความเศร้าโศก ให้พลิกกลับกลายเป็นความยินดีชื่นบานทรงเปลี่ยนความทุกข์ใจ ให้ข้ามีความเปรมปรี
เราจึงโห่ร้อง
เราจึงโห่ร้องบอก ให้เสียงแห่งความยินดีกังวานก้องไป สรรเสริญพระเจ้า ร้องเป็นเพลงบทใหม่
ร้องดี
พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมันคงนิจนิรันดร์
พระองค์ดี
พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมันคงนิจนิรันดร์
เพราะความรักของเจ้ายิ่งใหญ่
ความรักแสนยิ่งใหญ่
เอเมน
พระบิดาได้ทรงประทานให้เราไม่เคยหยุดยั้งไป สดทุกเช้าวันใหม่ เราจึงโห่
ร้องบอก
พระองค์ ทรงแสนดีไม่เคยเปลี่ยนไป สรรเสริญพระเจ้า และร้องเป็นเพลงบทใหม่ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมันคงนิจนิรันดร์ พระองค์ทรงดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมันคงนิจนิรันดร์ จากความทุกข์อยู่รอบกาย เขาวางใจ คือสัญญาและความยินดีจะมาในเวลาช้า เราสุดเสียงของเราว่า พระองค์ ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมันคง
นิจนิรันดร์
เอเมนสุดหัวใจเอาพระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมันคงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี สลับ พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมันคงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมันคงนิจนิรันดร์ เอเมน โอ้ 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 เอเมนพระเจ้าทรงแสนดีกับเรา ทุกๆสิ่งบอกว่าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดให้ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเอเมนนะครับพี่น้อง
เอเมน
เราสรรเสริญพระเจ้าในสุดหัวใจของเรา เพราะพระองค์ทรงบอกว่าจงสรรเสริญพระเจ้า อันไหนบอกคนข้างหน่อยว่า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์เอเมน พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญให้ทุกสิ่ง ที่อยู่ที่นี่เราอะให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจง
สรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยา ร้องสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุดหัวใจของเราด้วยความชื่นชมยินดี จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดจง
เสียงโห่ร้อง
ถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ One two three ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญ
พระนามพระองค์
เอเมน
ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วม
ฮาเลลูยาเอาร้องเต้นรำถวายพระเจ้าเร็ว รำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าทุกทุกสิ่งที่หายใจ ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าทุกทุกสิ่งที่หายใจ ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าให้ทุกสิ่งที่อยู่ที่นี่เราอะให้ทุกสิ่งที่หายใจจง
สรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยา เชื่อว่าทุกคนที่อยู่นี่เราร้องสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุดหัวใจของเราเอเมนไหมครับพี่น้อง
เอเมน
ฮาเลลูยาเพราะพระเจ้านั้นมีพระคุณในชีวิตของเรามากมายนะครับเราจึง สรรเสริญพระเจ้าด้วยหัวใจของเราด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริงด้วยชีวิตของเราเอเมนไหมครับพี่น้อง
เอเมน
เวลานี้ จะเป็นเวลาที่เราได้ เข้าใกล้ชิดพระเจ้าของเรา ขอให้เรา หลับตาอธิษฐาน ใช้เวลานี้ กับพระเจ้าของเรา เรื่องราวชีวิตของเราที่ผ่านมา ตลอดเส้นทางที่เราเดินมาจนถึงวันนี้ พระองค์ทรงประคองชีวิตของเรา ทรงอยู่ข้างๆเรา ฮาเลลูยา ให้เราได้พักสงบอยู่กับพระเจ้าของเราในเช้าวันนี้ ฟังเสียงที่พระองค์ทรงตรัสกับเรา ฟังเสียงพระองค์ทรงเรียกหาเรา ฮาเลลูยา ให้เราได้พักสงบ ในพระนิเวศของพระองค์ในเช้าวันนี้ พระเจ้า ลูกรู้ว่าพระองค์ทรงอยู่ที่นี่ ลูกรู้พระองค์ทรงฟังเสียงหัวใจของลูก ขอทรงใช้ชีวิตของลูกและได้เกิดผลด้วยพระเจ้าค่ะ ชีวิตของเราได้อยู่ที่นี่ จะเป็นชีวิตที่เป็นพระพรต่อคนอื่นพระเจ้าค่ะ จะเป็นชีวิตที่พระองค์ทรงใช้ได้ จะเป็นชีวิตที่เดินติดตามพระองค์ไป ทุกๆลมหายใจของเรา เรารู้ว่าพระองค์นั้นรักเรามากเพียงใด ต่อไปนี้เราซ่อนอยู่ภายใต้ปีกของพระองค์ โอ้พระเจ้า ได้ยิน เสียงดัง และข้าจะเชื่อ พระองค์ ใจ ทมและ หันกลับ คืนสู่พระองค์ขอทรงตรัสกับหัวใจของเราทั้งหลายด้วยพระเจ้าค่ะ ข้า ได้ยิน เสียงดัง และข้าจะเชื่อ พระองค์ ใจ ทมและ หันกลับ คื นสู่พระ พระองค์ขอทรงเรียกใช้เราด้วยพระองค์ พระทรงเรียกข้า สู่ความจริง ข้าอยู่ที่นี่ เรียกข้าพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีก พระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าใช้ชีวิต ปลอดภัยในพระหัตถ์ ให้พระคุณเป็นดังโลกำบังให้ข้าอยู่ภายใต้ปีก พระองค์โอ้พระเจ้าทรงโอบกอดเราไว้ด้วยพระองค์
ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีก
ให้ชีวิตเรานั้นเดินไปตามน้ำพระทัยของพระองค์
ข้าจะใช้ ชีวิต
อยู่ในน้ำพระทัยให้พระคุณ เป็นลมปกคลุมตัวข้า ฮาเลลูยา ข้า ได้ยินเสียงดัง และข้าจะเชื่อพระองค์ด้วยใจทอมของเรา ใจ ทอมและหันกลับ คืนสู่พระ องค์ทรงเรียกเราทั้งหลายอยู่ในพระองค์สุดท้ายพระทรงเรียกข้า สู่ความจริง ข้าอยู่ที่นี่ เรียกข้าพระองค์ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์พระเจ้า ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าใช้ชีวิต ปลอดภัยในพระหัตถ์ให้พระคุณเป็นดังโล กำบังให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าจะใช้ชีวิต อยู่ในน้ำพระทัยให้พระคุณ เป็นลมปกคลุมให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์
คอยเราอยู่ภายใต้ปีกของพระเจ้า ฮาเลลูยา
พระองค์ ให้ข้าใช้ชีวิต ให้ในพระหัตถ์ให้พระคุณเป็นดังโลกาบังให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าจะใช้ชีวิต อยู่ในน้ำพระทัยให้พระคุณ เป็นลมปกคลุมตัวข้า ข้าจะใช้ชีวิต อยู่ในน้ำพระทัยให้พระคุณ เป็นลมปกคลุม ตัวข้า
พระเจ้าให้พระคุณของพระองค์เป็นร่มปกคลุมตัวของข้าพระองค์เสมอ ขอบคุณความรักความเมตตาที่พระองค์ทรงมีต่อคนบาป อย่างเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณที่พระองค์ทรงสละชีวิตของพระองค์ ที่จะไถ่เราให้พ้นจากความบาปทั้งปวง ขอบคุณที่พระองค์ทรงรักเรา แม้เราไม่ควรค่ากับความรักของพระองค์เลยพระองค์เจ้าค่ะ เราจึงรู้ว่าพระองค์นั้นมีค่าเพียงใด เราจึงรู้ว่าการเขนที่พระองค์แบกนั้นมีค่าเพียงใดพระองค์เจ้าค่ะ
ชีวิตข้าจะขอมีเพียงพระองค์ ทรงประทานให้ข้ามีชีวิตใหม่ พระโลหิตชำระภาย ความรักฟื้นฟูหัวใจ
พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งในชีวิตของเรา
สำหรับข้าพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง
พระองค์ทรงเป็นความหวังในชีวิตของเรา
พระองค์เป็นความหวังที่ข้าพึ่งพิง เพราะพระองค์ทรงช่วยเยียวยาทุกสิ่ง จิตวิญญาณข้าขอจำนนต่อพระองค์เพียงผู้เดียว พระเยซู ทรงเป็นทุกสิ่งของข้า กางเขนคือชีวิต ทุกลมหายใจ ข้าเห็นชัยชนะ ของพระองค์ ผู้ทรงครอบครองทุกสิ่ง พระองค์ทรงก่อกิจด้วยฤทธิ์แสนอัศจรรย์ชั่วชีวิตข้า
พระองค์ทรงเป็นความหวังในชีวิตของเรา เราจะพึ่งพาพระองค์
พระองค์เป็นความหวังที่ข้าพึ่งพิง เพราะพระองค์ทรงช่วยเยียวยาทุกสิ่ง จิตวิญญาณข้าขอจำนนต่อพระองค์เพียงผู้เดียว พระเยซู ทรงเป็นทุกสิ่งของข้า
เพราะกางเขนคือชีวิตของเราเราจึงร้องสรรเสริญพระองค์
กางเขนคือชีวิต ทุกลมหายใจ ข้าเห็นชัยชนะ ของพระองค์ ผู้ทรงครอบครองทุกสิ่ง พระองค์ทรงก่อกิจด้วยฤทธิ์แสนอัศจรรย์ กางเขนคือชีวิต ทุกลมหายใจ ข้าเห็นชัยชนะ ของพระองค์ ผู้ทรงครอบครองทุกสิ่ง พระองค์ทรงก่อกิจด้วยฤทธิ์แส
ฮาเลลูยา ขอบคุณที่พระองค์ทรง มีพระคุณในชีวิตของเรา สละชีวิตของพระองค์ไถ่เราจากพ้นจากความบาปทั้งปวงพระเจ้าค่ะ เราจึงมีชีวิตใหม่อยู่ในพระองค์เราจึงเริ่มต้นใหม่ จึงเดินเส้นทางใหม่ที่เป็นเส้นทางที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้เรา เราจะไม่หันหลังกลับเลยพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์พระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยา เอเมน ขอเชิญพี่น้องนั่งลง